สวัสดีครับ วันนี้ยินดีต้อนรับสู่ Channel Daddy ติดเกมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Jurassic Dig นั่นก็คือเกม ที่ทำให้เราเป็นนักวรรณคดีนะครับ ที่หาเศษฟอสซิลของไดโนเสาร์ที่ดึกดำบรรพ์นะครับ วันนี้ก็ขอเอาใจสายน้องๆหนูๆหน่อยละกัน ไปเลยครับ ไปชมกันเลย นี่ครับจะมีด่านให้เลือกนะ แต่ว่าจะเล่นได้แค่สองด่านที่เหลือนี่อาจจะต้องถ้าสมมติชอบกันก็อาจจะต้องขอคุณพ่อคุณแม่ในการเติมเพิ่มนะครับ ก็หนึ่งร้อยบาทสามารถเล่นได้ทั้งหมดเลย โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นด่านแรกก่อนเลยนะจ๊ะ มาครับ เริ่มมาถึงก็ มีเด็กสาวหนึ่งคนกับรถไดโนเสาร์หนึ่งคัน อ๋อ แล้วเรามีเลือกได้ด้วย แต่ตอนนี้เราต้องใช้แค่สองคันนี้เอารถไดโนเสาร์แล้วกันนะ ไปคันนี้แหละ หนูจะเอาคันนี้ ไปขึ้นรถเลย เย้ วันนี้เราจะไปเป็นนักวรรณคดีกัน ไปเลย บึนบึนอุ้ยอุ้ยหินตกใส่ ไปเก็บของไปเรื่อยๆ ลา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  อุ้ยลงน้ำด้วย มีลงน้ำ โอ้ยหนูฝนตกใส่หนูจะไม่สบายหรือเปล่านะ ไป อุ้ยองแรงจังเลย ไป บึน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  เราจะไปหาฟอสซิลกันถึงแล้วสิ ตรงนี้นี่เอง เอาตัวไหนดีนะ อ๋อ มันจะมีพ่อไดโนเสาร์ แม่ไดโนเสาร์ แล้วก็ลูกไดโนเสาร์นั้นเอาเป็นลูกแล้วกันเนาะ นี่ เราเลือกแล้วลูกไดโนเสาร์ แล้วเราก็มาทำการเคาะหินหากระดูกกันเลย นี่แน่ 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 พอเราทุบแล้วเราก็จะได้ฟอสซิลของไดโนเสาร์นะ นั่นก็คือกระดูกของไดโนเสาร์นั่นเอง เราต้องทำให้ครบ เราจะได้มาประกอบเป็นตัวกันนะ ปึ๊บ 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 ปัง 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 ปง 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 เป่ง อ่ะ ครบแล้ว วันนี้เราก็ไปประกอบร่างกันเลย ในที่สุดเราก็ได้เป็นนักโบราณคดีสักที เราก็กระดูกมาประกอบจึง มันจะมีเงาเงาให้เราลงนะ ง่ายๆ จึ๊บ อ้าว ไม่ตรง อุ๊ย อุ๊ย กระโดด ปึ้ง ปึ้ง นี่แน่ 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 เจ้า โอ้ย เรานี่เก่งที่สุดเลยนะเนี่ย โอ้ ถ้าน้องๆ หนูๆ คนไหนอยากจะเป็นนักโบราณคดีก็สามารถโหลดเกมนี้มาเล่นได้เลยนะ นี่แน่ ที่ปาก ตรงนี้ก็ขา หาง เสร็จแล้ว เย้ ตัวนี้น่าจะเป็นแบคิโอซอรัสหรือเปล่านะ เฮ้ย อ่าขอบคุณมากเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตามเรามานะเราจะพาไปหาพ่อกับแม่ ได้เลย รอเราด้วย ตึบตึบตึบเฮ้ยของขวัญโอ้โหกล้องส่องทางไกลเอามาทำไมเนี่ย เก็บก่อนเราต้องเก็บไปด้วยไปเราก็เดินต่อไป ตับตับตึบตับตับโอ้โหดอกไม้อะไรกันเยอะแยะไปหมดเลย เราเป็นกระดูกมานานเราตื่นเต้นมากเลยนะ ไป ปึงปึงขาเราสั้นนะเธอรอเราด้วยเฮ้ยมีจรวด เฮ้ย ไดโนเสาร์บินได้ว้าวบินลงไปข้างล่างเลย ไป ชนพื้นเป็นไงมั้งอุ้ย เด้งเด้งเราเด้งเราเด้ง ไปเลยไปกันเลยอ้าวลงจอดแล้ว เดินต่อเราก็เดินช้าเหลือเกินรอเราด้วยนะ มีของขวัญอีกหนึ่งกล่อง มีอะไรกันนะโอ้ล่มอ่ะเธอเอาไปเลยเผื่อฝนตกนะ เฮ้ยเจอเหวทำไงดี เจอเหวเราจะทำยังไงดีต้องกระโดดข้ามไปหนึ่งสองสามเย้ โอ้ยมันช่างไกลเหลือเกินเมื่อไหร่มันจะถึงกันนะเนี่ย นั่นไงของขวัญ ได้แล้วโอ้เจ้าเป็ดน้อย เราก็เจอจรวดอีกแล้วไปเลยบินไดโนเสาร์บินได้โอ้ มันช่างตื่นเต้นซะเหลือเกิน อุ้ยเก็บของเราต้องเก็บของขวัญด้วยของขวัญเดี๋ยวรอก่อนเราขอของก่อนเราต้องมากดเก็บของก่อนนะรอเราก่อนนะโอ้ย โอ้ไปเดินต่อย่ำเข้าไปย่ำเข้าไปใกล้จะถึงหรือยังนะเราเหนื่อยแล้วจังเลย เฮ้ยนี่ไง เขตไดโนเสาร์แน่ๆเลยเราถึงแล้วแน่ๆเลย ขอบคุณเธอมากนะแม่สาวน้อยไม่เป็นไร ไว้เจอกันนะบ๊ายบาย หุย เราอยู่ไหนกันนะ ลองไปดูสิเฮ้ยนี่มันป่าคุ้นๆ เฮ้ยนี่มันบ้านเรานี่นะ นั่นพ่อกับแม่ <laughs> ดีใจจังเลย โอ้ลูกลูกพ่อกับแม่คิดถึงลูกมากเลย ในที่สุดครับก็จบกันไปนะครับด่านแรกก็หากน้องๆหนูๆคนไหนสนใจก็สามารถโหลดเกมนี้มาเล่นได้เลยนะ เกมไดโนเสาร์ Jurassic Dig โอเค และหากเพื่อนๆคนไหนชอบเกมนี้ก็สามารถโหลดได้และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Daddy กิจเกมด้วยนะครับ แล้วก็หากมีข้อข้อสงสัยหรือข้อโต้แย้งยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับก็ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมด้วยนะครับขอบคุณครับ